สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ กลับมาแล้วกับหาหอ อี พี ที่ ยี่สิบ ค่ะ อี พี นี้เนี่ยข้าวพาทุกคนมาที่หอใกล้ๆมอลาดกระบังนะคะ เป็น อี พี ที่ที่สองมั้งเป็นคลิปที่สองที่เข้ามาแถวย่านนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมารีวิวคอนโดคอนโดหนึ่งย่านมอลาดกระบังนี่แหละค่ะ แล้วก็จะขออนุญาตน้องเจ้าของห้องนะคะ น้องมายอยู่คณะวิทยาศาสตร์มอลาดกระบังเนอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าที่คอนโดเนี้ยมันมีอะไรบ้างเผื่อสำหรับน้องๆที่กำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ที่มหาลัยลาดกระบังก็จะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเข้ามาดูหอพักนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูหอกันเลยค่ะไปค่ะ
โห
ทำไมอ่ะ
พี่โคตรโปรเลย
อ่ะพี่พูดแบบพูดบ่อยไปค่ะอ๋อข้างล่างก็คือมีส่วนกลางกับสระว่ายน้ำด้วยอุ้ยพอเข้ามาข้างในแล้วดูดีมากเลยอ่ะอุ้ยในนี้คือส่วนกลางของคอนโดที่นี่อุ้ยดีอ่ะแล้วมันต้องมีการจองอะไรไหมคะ
ไม่มีนะคะแบบใช้ได้ปกติเดินเข้ามาก็ใช้เลย
ชอบมุมนี้มากเลยอ่ะมุมนี้ดีมากเลยอ่ะอันนี้คือสระว่ายน้ำของโครงการใช่ไหมโอเคทุกคนนี่ก็คือน้องไมค์นะคะเดี๋ยวน้องไมค์จะพาเราไปดูห้องของเราในวันนี้คอนโดที่เราอยู่ตอนนี้ชื่อคอนโดอะไรคะ
ชื่อ V คอนโดค่ะ V คอนโดลาดกระบังก็คือถ้าพูดก็คือทุกคนจะรู้จัก
อ๋อ
ใช่เพราะมีอยู่ที่เดียว
ประตูเข้าห้องก็จะเป็นประตูแบบนี้เลย
ใช่แต่มันจะมีแบบว่าคือมันจะเป็นติดติดอ่ะ
อ๋อเป็นติดบัตรเข้าไป
ใช่ใช่ ใช่แล้วแต่แล้วแต่ห้องเลย
แล้วแต่ห้องอุ้ยนี่เราขออนุญาตน้องไมค์มาถ่ายแล้วนะคะอุ้ยห้องน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้เป็นห้องที่เราแบบแต่งเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ห้องที่เข้ามารีวิวในวันนี้เป็นห้องที่เจ้าของห้องก็คือน้องไมค์เนี่ยซื้อแล้วแล้วก็แต่งเองเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะมาเช่าคอนโดนี้อยู่ก็คือสามารถหาได้ตามกลุ่มทั่วไปเลยแต่ละห้องเนาะเฟอร์นิเจอร์หรือว่าการตกแต่งก็จะแตกต่างกันแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือแปลนห้องเนาะว่าห้องมันเป็นแปลนยังไงก็เดี๋ยววันนี้เขาจะมารีวิวในรูปแบบของแปลนห้องแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ทางคอนโดที่ไม่ใช่เจ้าของห้องอะนะคะเขาให้เรามาแล้วก็เขาก็จะให้น้องไมค์เนี่ยเป็นคนพาทัวร์พารีวิวห้องในวันนี้ค่ะอ่ะปะน้องไมค์เริ่มเลยอย่างแรกก็คือเขาให้อะไรมาบ้างแบบที่แบบคอนโดให้จริงๆเลยอะ
ที่คอนโดให้จริงๆก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
อ๋อตู้เสื้อผ้า built-in
หนึ่งตู้ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำกับห้องครัว
อ่า
ห้องครัวก็จะมีชั้นพวกนี้ไว้ให้หมดเลยเป็น
ชั้นก็คือ built-in หมดเลย
built-in หมดเลยใช่แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำก็จะแบบ มีซิงค์มีชักโครกอะไรให้หมดแล้ว
อ่า
ใช่แต่ว่ามันจะมีสองแบบคือถ้าสมมติเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ของคอนโดก็มีใช่อย่างของไม้มันจะมีให้เลือกระหว่างห้องเปล่ากับห้องที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบก็จะมีโซฟาทีวีแต่ว่าทีวีก็จะอันเล็กกว่านี้นิดนึงแล้วก็จะเป็นพวกเตียงพวกนี้ก็มีแต่ว่าอย่างของไม้ไม้ก็คือซื้อเองหมดเลยใช่
อ๋อ อืม ประมาณนี้ แปลนห้องก็เป็นประมาณนี้ขอไปดูตรงระเบียงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถัดจากห้องครัวมาก็จะเป็นในส่วนของระเบียงอุ้ยระเบียงกว้างนะเอาจริงๆเฮ้ยระเบียงกว้างมากอะกว้างจริง
อันนี้คือแบบชั้นแปดนะถ้าชั้นหนึ่งก็จะแบบกว้างกว่านี้ไปอีกใช่
กว้างกว่านี้ หนูลองไปยืนได้ไหมอะ <laughs> ใช่จะให้เห็นว่ามันกว้างจริงๆเออกว้างจริงๆอ่า
เลย
อุ้ยข้างล่างเป็นแบบนี้เลยวิวห้องน้องถัดจากระเบียงก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวห้องครัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ดีมากๆชอบห้องครัวที่แบบว่าอยู่ใกล้กับระเบียงแบบเนี้ยเพราะว่าเวลาทำอาหารมันจะได้แบบไม่เหม็นเนาะ
ใช่ หอทุกหอที่อยู่ในวีคอนโดอาจจะมีตู้เย็นให้ ใช่ก่อนมายจะซื้อเป็นคอนโดอะมายหาหอก่อน
อืม อ๋อ
ใช่แล้วรู้สึกว่าราคามันเท่าเท่ากันกับแบบถ้าอยู่ระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเลย
อืม ก็เลยซื้อคอนโดเลย
ใช่ค่ะ
สีครัวแบบน่ารักอะ่ะคือเขา built-in ได้น่ารักอ่าอันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำมีแยกโซนเปียกโซนแห้งไหมมี
มีค่ะ
เออเป็นห้องน้ำคอนโดที่แบบว่าแยกโซนเปียกโซนแห้งอันนี้ก็จะเป็นโซนเปียกอันนี้ก็จะเป็นโซนแห้งนะคะก็แยกแบบคอนโดปกติเลยดีอะอ่ะโซนนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าเป็นโซนห้องนั่งเล่นหรือเปล่าเป็นโซนแบบพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับมุมนี้ก็คือแล้วแต่เราว่าเราอะจะจัดแต่งมุมนี้เป็นยังไง
ก็เหมือน ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือน
โซฟาอะไรอย่างเงี้ย
โซฟา แล้วก็โต๊ะแต่อย่างของไม้อะไม้
โซฟาตั้งตรงนี้
built-in เองก็คืออีเกียหมดเลย
อ๋อไม่ได้แบบเอาโซฟามาตั้งแต่ว่าทำเป็นโต๊ะทำงานแทน
ใช่ค่ะเพราะเราอยู่คนเดียว
เฮ้ยน่ารักเออน่ารักมากเลยอ่ามีอะไรจะ present
present มากเพราะว่าวิวมันสวยมาก
อุ้ยอุ้ยดีอ่ะ
วิวมันแบบนอนดูเครื่องบินผ่าน
อุ้ยตอนแรกคิดว่าหน้าต่างจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
หน้าต่างใหญ่ว่าเปิดได้ด้วยนะ
แต่หน้าต่างใหญ่มาก อ๋อ
เปิดดูแบบโอ้โหสุดยอด
อุ้ยดีอ่ะคือแสงเข้าห้องน่าจะเยอะมากๆเลยช่วงกลางวัน
มันอยู่ที่ผ้าม่านที่เราเลือกด้วยอย่างของไม้อะไม้ใช้ผ้าม่านขาวใช่ไหมแสงก็จะจ้ามากใครที่แบบไม่ชอบแบบแสงจ้าหรือไม่ชอบตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะ
อืม อ๋อ เอามืดมืดไว้
ใช่ใช่
ดีอ่ะเป็นคอนโดที่แบบแสงเข้าดีมากไม่คิดว่าตรงที่นอนจะแบบมีหน้าต่างใหญ่ขนาดเนี้ยใครที่ชอบแบบแสงเข้าเยอะๆอ่ะคือที่เนี่ยแบบแนะนำเลยดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบเลยคือตู้เสื้อผ้าที่มันเป็น built-in แบบเนี้ยทำให้พื้นที่ห้องเรากว้างขึ้นเยอะเลยอ่ะอุ้ย
ใส่ได้เยอะมาก
ฉันแอบเห็นนะ <laughs> อ่ะมุมห้องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาถามในเรื่องของพวกค่าน้ำค่าไฟ คนก็เมื่อกี้นะคะก็คือบรรยากาศภายในห้องทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายแล้วกันเอาอย่างแรกเลยคือค่าเช่าประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นแบบห้องเช่าที่แบบเราไม่ได้ซื้อเองอะไรเงี้ย
ค่าเช่าที่เป็นห้องเช่านะคะก็จะเริ่มต้นจาก ห้าพัน ถึง หกพัน บาทจากที่แบบสูงสุดก็จะประมาณ หกพัน บาทแต่ว่าจะมีแบบเฟอร์นิเจอร์ตู้เย็นทีวีครบทุกห้องใช่ค่ะ
ครบอื มก็แล้วแต่ว่าเราไปเช่ากับเจ้าของคนไหนว่าเขาแต่งยังไงแล้วค่าน้ำค่าไฟเป็นยังไงบ้างคะ
ค่าน้ำค่าไฟก็จะเป็นในส่วนของไฟบ้านค่ะจะไม่ใช่จะไม่บวกเพิ่มสำหรับหอก็เหมือนกันก็จะเป็นไฟบ้าน
ไฟบ้านเลย อืมแล้วพอบอกได้ไหมว่าปกติแล้วเราใช้ไฟอยู่ที่ประมาณเดือนละเท่าไหร่
ใช่ ประมาณเดือนละสี่ร้อยกว่าบาท
อุ้ยสี่ร้อย
ใช่
ตอนพี่อยู่หอพี่แบบพันหกพันเจ็ดอ่ะ
เออใช่แบบมันก็จะราคาถูกลงเพราะมันเป็นไฟบ้านด้วยแล้วก็แบบบางครั้งแบบว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่หอเราไปคณะใช่
อ๋อเราไปอยู่กับเพื่อน
เออเพราะฉะนั้นเราก็เปิดทั้งวันตอนแค่แบบตอนกลางคืนตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่าน้ำของหนูตกที่สิบแปดบาท
สิบแปดบาทต่อเดือน
ใช่ค่ะสิบแปดบาทต่อเดือน
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยใช้ยังไงเนี่ยอ่ะแล้วการเดินทางจากคอนโดเนี้ยไปที่มหาลัยเราก็คือมอลาดกระบังเนี่ยมันเดินทางได้สะดวกไหม
จะสะดวกมากๆสำหรับคนที่แบบมีรถเพราะว่าอย่างที่บอกมันก็ไกลพอสมควรประมาณสามกิโลใช่ค่ะแต่ว่ามีที่จอดรถให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนที่เฮ้ยแบบไม่มีมอไซค์ไม่มีรถยนต์ก็จะมีรถโดยสารประจำทางแล้วก็มีพี่วินไปส่งค่ะซึ่งราคาก็จะถูกมาก
อ๋อสามกิโล อื ม ปกติแล้วถ้านั่งวินไปประมาณเท่าไหร่
ๆสูงสุดจะอยู่ที่หกสิบบาทค่ะแต่ว่าถ้าต่ำสุดจะอยู่แค่สี่สิบบาท
อ๋อนั่งวินไปที่คณะเลยที่มหาลัยเลยแล้วปกติแล้วเราไปยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อย่างของหนูหนูจะนั่งเป็นรถสองแถวใช่แปดบาทเท่านั้น
อ๋อ เอาเรื่องส่งแถวแปดบาทเออก็
ลงที่หน้าคณะเลย
เออก็ไม่ได้ไม่ถือไม่ไม่ไม่ได้แพงมากนะ
อย่างวินถ้าเกิดนั่งตรง อาร์ เอ็น พี อย่างเงี้ยก็ยี่สิบห้าบาทแหละราคามันก็จะแบบถูกกว่าถ้าถ้าเกิดเทียบระยะทางแล้วก็เวลาไปจะใช้แค่สิบห้านาทีก็ถึงแล้วใช่ค่ะ
อื มแป๊บเดียวเนาะส่วนกลางที่เนี่ยค่ะส่วนกลางหรือสวัสดิการของคอนโดเนี่ยเขามีอะไรให้เราบ้าง
ก็ส่วนกลางของที่นี่มันก็จะแล้วแต่เฟสอย่างเฟสที่มาอยู่ก็จะมีสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องเป็น co-working space ค่ะก็จะมีคนที่แบบไปเรียนออนไลน์แล้วก็มี
อ๋อ
Wi-Fi ฟรีให้ใช้ทั้งทั้ง
อ๋อ ฟรีด้วย
ใช่ค่ะทั้งทั้งวันเลย
อุ้ยดีอะ อยู่คอนโดเนี้ยหาของกินง่ายไหมคะ
ของกินก็คือหาง่ายมากใกล้ๆเลยก็คือจะมีตลาดที่อยู่ด้านหน้ามีตลาดแล้วก็มีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของกินเยอะมากค่ะแล้วก็พวกห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนั่งสองแถวต่อไปได้เลย
อืม อื
ใช่จะไปแบบโรบินสันหรือไปแบบว่าตลาดอีกที่นึงเป็นตลาดสุวรรณก็ได้
ม ก็จากที่เข้าแบบเดินทางมาที่คอนโดนี้นะคะ จากที่เข้าเห็นก็คือหน้าโครงการเลยมันจะมีคล้ายๆเหมือน community mall จะมีพวกร้านอาหารตลาดนัดแล้วก็มีพวกซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ หน้าคอนโดเลย ซึ่งเขาคิดว่ามันหาของกินน่าจะง่ายมากๆแถวนี้แค่เดินออกไปหรือว่านั่งวินออกไปก็ได้ของกินแล้ว แล้วก็ในส่วนของเราอ่ะคิดว่าคอนโดเนี้ยเหมาะกับคนแบบไหนในความคิดของเรา
สำหรับคอนโดนี้ก็เหมาะสำหรับน้องๆนักศึกษาที่หนึ่งคือมีรถยนต์แล้วก็ไม่สามารถแบบจอดในหอพักต่างๆได้ก็คือตรงนี้จะมีแบบสวัสดิการตรงนี้ด้วยหรือว่าจะเป็นน้องที่รู้สึกว่าอยากจะแบบ
อ๋อ
private ไม่ใกล้กับย่านชุมชนจนเกินไปหรือว่าไม่ไกลเกินไปตรงนี้ก็จะเป็นที่อำนวยความสะดวกสบายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำงานจะอยู่แถวนี้ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็ติดกับถนนที่มันสามารถไปได้ทุก
อื ม เป็นเส้นหลักใช่ไหมคะแล้วขอถามอีกหนึ่งคำถามเลยคือใกล้ๆมอลาดกระบังเนี่ยมันก็จะมีเอ่อหอพักที่อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยกับคอนโดที่เราอยู่ตอนนี้พี่อยากถามว่าสาเหตุที่เราเลือกที่จะอยู่คอนโดอ่ะเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงไม่อยู่หอพัก
ใช่ค่ะ ที่อยู่คอนโดอย่างแรกเลยก็คือตรงหอพักเนี่ยมันบางทีเราไม่สามารถแบบว่า control ในเรื่องของเอ่อค่าน้ำค่าไฟได้เพราะว่าบางทีเขาก็ขึ้นหรือว่าแบบเป็นในส่วนของแบบว่าเจ้าของหอเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบดูแลเราเท่าที่ควรคือแบบบางทีเราเอ้ยก๊อกน้ำพังหรือว่าซิงค์ไม่ดีอะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องแบบติดต่อนานแต่ว่าถ้าเป็นที่คอนโดเนี่ยเขามีนิติบุคคลที่คอยดูแลอยู่แล้วเขาก็จะดูแลเราง่ายกว่าแล้วก็รวมถึงน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องเข้ามาเรียนในกรุงเทพอย่างหมายมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบเข้ามาเรียนในกรุงเทพอยากจะได้ที่พักที่อยู่ในระยะยาวเพราะเราเองมาเรียนแล้วก็เราอาจจะได้ทำงานด้วยอะไรเงี้ยเลยเลือกเป็นคอนโดดีกว่าใช่
อ่า อืม อืม อื มก็คือแบบที่น้องบอกเขาก็คิดว่ามันมันถูกนะคะเกี่ยวกับการดูแลคือถ้าเรามาอยู่คอนโดอย่างเงี้ยเวลามีปัญหาอะไรเราก็ติดต่อเจ้าของห้องเลยเขาก็สามารถแก้ปัญหาได้ให้เราทันทีแต่ว่าเราอยู่หอพักเงี้ยคือด้วยความที่เขาต้องดูแลหลายห้องมันก็การดูแลอะไรเงี้ยอาจจะไม่ทั่วถึงซึ่งก็อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องค่ะจริงค่ะที่เที่ยวแถวนี้ที่เที่ยวใกล้คอนโดมีบ้างไหมคะเผื่อน้องๆที่มาแล้วแบบเอ้ยรู้สึกอยากเที่ยวค่ะ
มีมีแน่นอนเพราะว่าแบบว่าที่ตรงนี้ก็จะแบบมีทั้งแบบว่าที่เที่ยวที่เป็นวัดมีแบบเป็นย่านของกินเป็นร้านเนื้อย่างหรือว่าจะเป็นแบบร้านแบบปาร์ตี้สนุกสนุกก็มีแล้วก็มีเป็นเหมือนมอลเล็กๆอยู่ข้างๆสามารถแบบไปเดินเล่นได้
อืม สะดวกมากก็คือเอาจริงตรงนี้ก็เขาคิดว่ามันครบนะครบในเรื่องของการอยู่อะเราอยู่ใกล้กับที่กินอยู่ใกล้กับถนนเส้นหลักคือมีรถโดยสารอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายแล้วก็ถามว่าอยู่ใกล้มหาลัยไหมอาจจะไม่ใกล้ในเชิงที่เดินไปได้แต่ใกล้ในเชิงที่แบบว่าเราสามารถนั่งรถโดยสารไปได้แล้วมันก็ไม่วุ่นวายเนาะมันก็อยู่ในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยสำหรับน้องๆที่แบบสนใจคอนโดนี้ชื่อว่าคอนโดอะไรคะ
ค่ะ ชื่อวีคอนโดลาดกระบังค่ะ
เออก็สามารถแบบไปหา search ดูใน Facebook ก็ได้เลยนะคะ ว่าแบบเออมีห้องไหนเขาปล่อยเช่าบ้างหรือเปล่า ห้องที่เข้าพามารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นห้องของน้องไมค์เลย ซึ่งน้องไมค์เนี่ยซื้อเอง แต่ถ้าน้องไมค์มี plan แบบจะปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเข้าจะคอมเมนต์ไว้ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่มี plan เพราะน้องยังเรียนอยู่นะคะ
น้องๆ คนไหนที่อยากจะแบบว่าติดตามในส่วนของการปล่อยเช่าต่างๆ หรือว่าในส่วนของหอพักย่านลาดกระบังนะคะ ก็สามารถเข้ากลุ่มลาดกระบังได้เลยก็จะมีก็จะมีบอกปล่อยเช่าตลอดนะคะ
อืม เขาจะทิ้งแบบพวกเอ่อรายละเอียดต่างๆที่มันเกี่ยวกับกลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม ไลน์ แถวหอย่านลาดกระบังให้ทุกๆคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องไมค์มากขอบคุณน้องไมค์มากที่แบบว่ามาให้เรารีวิวในวันนี้ก็เป็นประโยชน์มากสำหรับน้องๆที่กำลังจะย้ายเข้ามาสู่มอลาดกระบังนะคะ ก็ติดตามพี่ไมค์ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้หาหอ อี พี นี้เข้าก็ลาไว้ก่อน แล้ว อี พี หน้าเราจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้เข้าก็ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Khawwi ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ๊ยจบแล้ว